ก็สวัสดีคนดูหนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นคนดูที่ยังไม่เข้ามารับชมทีนะครับ ก็โอ้โห วันนี้พี่แบบ โยโยเออ ทุกคนรู้ป่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยรู้ป่ะ นี่ เฮ้ย เฮ้ย อะไรของกูเนี่ย เออ มาทุกคนนะ ช่วงนี้นะครับ โอ้โห เป็นวันเสาร์เฉเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่ะ เออ จะมีคนเล่นเยอะมากไอ้เหี้ย ในเซิร์ฟแม่งเล่นไม่ได้เลยแหละ ถ้าไปโซโล่อ่ะ ก็วันนี้แม่งพี่ก็จะไปโซโล่อะไรเออเหมือนเหมือนเดิมตามเคย จะไปตัวเปล่ากับตัวเต็มอ่ะเออทำไงได้อ่ะ ก็คนแบบโหดอ่ะเออเออทุกคนไปไปเลยไป ไม่ต้องรออะไรแล้ว โอ้กว่ากูจะหาที่เล่นได้โอ้โหแม่ง ดูดิไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย กว่ากูจะหาเซิร์ฟเล่นได้เหี้ย เซิร์ฟนี้แหละเหมาะเจาะที่สุด ไอ้เหี้ยคนน้อยไม่ใช่อะไร แต่ว่า โอ้โหโอ้โหเราต้องเอาหลังปั๊มก่อนเออ มันอยู่ไหนวะหลังปั๊มแน่นอนเลย ทุกคนเราต้องวิ่งไปหลังปั๊มก่อนนะโอ้โหดูดิฟาร์มาร์ก็มาว่ะ ซิกก็มาโอ้โห โอ้โหกูจะได้อะไรสักอย่างเนี่ย โอ้ยปลาเชงก็มาปลาเชงดำเออทุกคนเคยเห็นป่ะเออปลาเชงดำอ่ะ เหี้ยมันจะอยู่ไหนวะเนี่ยตอนนี้ เฮ้ย มีคนไหมเนี่ย เราต้องดูสามหนอนะเพราะว่ามันมามันจะมาประจำตรงสามหนอนี่แหละเห็นปะไม่มีโอเคไม่มีไม่น่ามีอ่ะ ไม่มีหรอก อืมก็ไม่มี ไม่น่าจะมีนะ เออไปดีกว่า โอ้มีไหมว่าด้านหลัง มันดักอยู่แบบนั้นอ่ะเออ ต้องชิดซ้ายนะทุกคนเห็นปะเออมันจะมีที่เล่นเห็นปะ มันจะหลบได้อะเออ เก็บบังเกอร์ไว้ด้วย เฮียปลาเชงอยู่หลังหลังป่ามาริมน้ำไอ้เหี้ยเอาไม่ได้ สามหน่อไม่มีแล้วมันขึ้นบนเขาไปหมดแล้ว ยิงผีก่อน เฮียเอ้ยอยู่ไหนวะ กลัวว่ะไอ้เหี้ยกูก็กลัวเป็นเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยระแวงชิบหายเลย มันขึ้นบนเขาไปหมดแล้ว เอ้ยเราดันไปดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีคนวะเอ้ย ไหนวะ หาก่อน มันจะมีไหม เออในเมืองอ่ะต้องมีดิ ขึ้นไปบนเขาแม่งกูตายแน่นอน เฮ้ย ใช่วะ ไม่เห็นมีเลย โอ้ต้องไปบนเขาแล้วเหรอ บนเขามันแบบ มันมัน โอ้โหมันดักต้นไม้อะเอ้ย สกาสกากูจะไปเอาบนเขาดีวะเออกูไปเอาสกาดีกว่า เหี้ยเอาสักทาง ไหนวะ สกาอยู่ไหนวะกูได้ยินเสียงอยู่เมื่อกี้เนี่ยอยู่ไหนแล้ววะเฮ้ย ก็ไม่เห็นมีอ่ะ ไม่เห็นมีเลยโอ้โหแม่ง แล้วมันอยู่ไหนวะ ไม่แดงสีไหมวะริมน้ำ ไม่มี เหี้ยกูกูไม่กล้าวิ่งมั่วเออกูตายแน่นอนอ่ะถ้ากูวิ่งมั่ว แต่ว่าหลังปั๊ม ปั๊มปั๊มมีไหมวะเฮ้ย ปั๊ม เฮ้ยปั๊มมีเฮ้ยไปวิ่งมาแล้วเฮ้ย นี่ไง เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอ ตามจิตชีวิตโลน ตายไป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 ไอ้เหี้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงเฮ้ยมันมันจะไปไหนวะ เฮ้ยมันไปรวมตัวเพื่อนไหมวะ เฮ้ย ดูดีทุกคน เฮ้ยไปไหนวะเฮ้ยตามไปก่อนเดี๋ยวว่าเราต้องวิ่งไปก่อน เฮ้ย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 ไปเก็บของ เฮ้ยมันมันไปเก็บของต้องรีบวิ่งแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยมันเก็บของมาเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยของบ้านเลยเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูหิวว่ะ เฮ้ย กูสั่ง เค เอฟ ซี มากินก่อนนะ โอ้ยไอ้เหี้ยอิ่มแน่นอนได้กองนี้ไอ้เหี้ยมึงตายกูแน่ อืมไอ้เหี้ยหลุด ตายมึงตายตายโง่เหี้ยของโคตรบานเลย เฮ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยกูกูดูล่ะ เค เอฟ ซี กูยกเลิกยกเลิกแล้วไอ้เหี้ยกูอิ่มแล้ว เปลี่ยนกระเป๋าดิอย่าล้นอย่าล้นอย่าล้นดูไอ้เหี้ยของอะไรของมาก เฮ้ยแอดมินแก้หน่อยดิวะเฮ้ย เฮ้ยมึงดูดีของมาหล่นอยู่แบบนี้แอดมินเดี๋ยวกูโทรไปสั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าอาวาสเอาไม่ใช่ดิ เดี๋ยวผู้ว่าต้องโทรมาสั่งปิดแหละ ดูก่อนแต่ว่า เราต้องเก็บชุดก่อนนะทุกคนมันมีค่าไง ไอ้เหี้ยกูดูดดูด ไอ้เหี้ย ดูได้หมดดูได้หมดดิดดิดไอ้เหี้ยดิด รออะไรล่ะร้อยพ่อมาดิ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยพ่อมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยซ้ายมือขวามือเฮ้ย เฮ้ยกูทันไอ้เหี้ยเฮ้ยทันได้ไงวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยของโคตรเยอะ ไอ้เหี้ย กูขอหายใจก่อน กูลุ้นแทบตายเหี้ยสิบวิสิบวิทำให้คนหัวใจตายวายได้นะเว้ย โอ้โหดูดิ ของโคตรเยอะเลยไอ้เหี้ย ดูชุดได้หลายชุดอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยได้หลายเซตอ่ะดูดิ หนึ่งเซตโอ้ได้ได้หลายเกมแล้วเนี่ยดูดิ เหี้ย ไม่น่าไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้อ่ะโอ้โหโคตรดีเลย โอเคนะครับทุกคนผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กด subscribe ถ้าใครอยากให้พี่ทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับอืม โอเค ไม่มีอะไรแล้วก็ฝากคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะเด้อ เฮียโคตรอิ่มอ่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายคนดูแปดล้านคนที่ยังไม่เข้ามารับชม